พี่น้องสวัสดีนะเจ้าแม่เจ้านี้ป้าโมกจะจวนพี่น้องมาแกงมะนุนเมืองเมืองพี่น้อง กำลังเอามะนุนใส่หม้อสักได้ได้สักแป๊บนึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวป้าโมกคือพอนะซับซับอันน้อยๆแบบนี่เป็นห้องว่าแกงเมืองเมืองนะเจ้าพี่น้องนี่ จะซับเป็นเส้นน้อยๆจ้าพี่น้อง ซับเป็นเส้นน้อยๆสักกำป้าโมกจะแกงใส่ปลาเกมพี่น้องแกงเอาคือเอาปลาเกมกับขนุนนะต้มไปแล้วมะนุนต้มไปแล้วจ้าพี่น้อง คือน้ำพริกตอนนี้จะใส่มะเขือส้มนะพี่น้องเนาะน้ำพริกก็มีนะเจ้าพริกแห้งพี่น้องเนาะ หอมขาวหอมแดงกะปิฮะถั่วเน่าพี่น้องคืออาหารเมืองเมืองขาดไปได้นะเจ้าก็คือกะปิฮะนะเจ้าพี่น้อง ขาดไปได้เจ้า แกงมะนุนนะเจ้าคือ แล้วแต่บางท่านบางคนเนอะเพราะว่าจะแกงใส่อะไรอย่างแบบไหนนะเจ้าพี่น้องเนาะบางท่านบางคนก็ใส่กระดูกหมูนะเจ้าพี่น้องเนี่ยป้าโมก ใส่ปากเกมเจ้าพี่น้อง ต้มใส่ปากเกม ต้มไปก่อนต้มเสร็จเดี๋ยวสักพักหนึ่งได้ตีได้ตังได้เอานี่ใส่จ้าพี่น้อง ป้าโมกจะเอาใส่แล้วจ้าตอนนี้พี่น้องเนาะใส่ให้พี่น้องพอเลยเพราะว่า ใส่ใส่บะเขือส้มก็น่าเหมือนกันนะจ้าพี่น้องจะได้ลำลำพี่น้องใส่นักลำกับลำนะแต่ใส่พอดีคิดว่าพอดีนะพี่น้องเพราะแก่นใหญ่เจ้ามนุนแก่นใหญ่พี่น้อง ตังเพชรแต่แล้วแต่บางท่านบางคนเนี่ยนะจ๊ะพี่น้องเนาะบางอย่างบ้านป้าโมกนะจะจะต้มมะนุนก่อน ต้มมะนุนต้มมะนุนก็ปลาเกมก่อน แต่บางคนถ้าเกิดเราอยากคือเพราะว่าแดกระดูกหมูนิ่มๆจะต้มกระดูกหมูไว้ก่อนพี่น้องต้ม ต้มกระดูกหมูสักพักเสร็จแล้วถึงจะเอามะนุนใส่ แต่นี่ป้าโมกจะต้มปลาเกมกับไอ้มะนุนนะปอๆกันพอดีตะกี้ป้าโมกเอาปลาเกมใส่ก่อนเนาะเดือดเสร็จแล้วป้าโมกถึงเอามะนุนใส่พี่น้อง หน้าตาจะเป็นแบบนี้จ้าพี่น้อง กำเดียวกำเดียวพอจะเอ๊ก่อนนะเจ้ากำเดียวหันสักกำเดียวถ้ามันสุกเดียวเดียวป้าโมกจะตักให้พร้อมกันเนาะเพราะเดี๋ยวจะกินเวลานักนะเจ้าเดี๋ยวทำการพร้อมกันนะเจ้า พี่น้องได้ละเจ้าเดี๋ยวป้าโมกถือพอนะเจ้าเดี๋ยวจะตักคือพอเจ้าตักให้ดูนั่นแหละเจ้าภาษาไทยเนาะจากเมือง จะเป็นแบบนี้เจ้า แกงมะนุนเมืองเมืองเจ้าพี่น้องค้างพักป้าโมกยังไม่ได้ใส่ผักตัวเนาะ เดี๋ยวจะคือพร้อมกันเพราะว่า ตะกี้นี่มันจะยาวไป เดี๋ยวเอาใหม่กำเอาใหม่กำเนี่ย อย่าคือพร้อมกันนะพี่น้องจะเป็นอีเจ้าพี่น้อง คือว่าตอนที่เขาซับมะนุนเขาจะใส่เกลือนะพี่น้องเอาแจ่น้ำเกลือแล้วมาลงมันจะมาไข่ดำพี่น้องสีจะงามๆอยู่ขาว
อย่างแม่
ๆนี่ เดี๋ยวจะอันนี้มี
จะใส่ท่านะต้มนมเนี่ย
ผักแคเจ้าพี่น้องผักแค ผักละ ผักจีเจ้าพี่น้องมีสามอย่างผักเจ้าผักจี ผักจีก็คือผักจีใบเลื่อยอ่ะพี่น้องเนี่ยสามอย่างเจ้าพี่น้อง
แม่ยังอย่าง ของคนนี้เดี๋ยวนี้คนเดียวแม่อยู่ที่นี่เดี๋ยวเที่ยวคนเดียว
เดี๋ยวเนอะเดี๋ยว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 จะตักคือพร้อมกันนะเจ้าพี่น้อง ใส่แล้วเป็นอย่างนี้นะเจ้าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาคือพอเดี๋ยวก่อนนะเจ้านะเดี๋ยวจะเมินนะไปนะเจ้าเดี๋ยวป้าหมกตาคือพอเจ้านะ ตักอีกกับเมินพี่น้อง <laughs> คือพอหน้าตาเจ้าโอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง คือพอนะเจ้าพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นหน้าตาก็ มันนูนก็คือเป็นชิ้นน้อยพี่น้องอันนี้เมืองของเมืองแต่ละเพราะว่าซับอันใหญ่ๆแม่เปิ้ลมากินเจ้าพี่น้องเปิ้ลจะกินแบบอันน้อยๆอ่ะพี่น้องหาละหาอะไรเจ้า จนกินนะเจ้าจนกินแกงมนูนเมืองเมืองนะเจ้าพี่น้องจนกินนะเจ้า